สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ เราก็ผ่านการย้ายราศีเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เรารอคอยกันนะครับสถานการณ์ของเหรียญต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เริ่มจากนะครับ BTC นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วลงไปแล้วเราก็บอกว่าควรจะขาย แต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 1 ล้านบาทหลังจาก ใกล้วันที่ 17 มันเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 16 ขึ้นมานะครับ ราคาก็มาแตะ 1 ล้านบาทในวันที่ 16 แล้ววันที่ 17 ก็ ล้าน4แสน ล้าน3 3ล้านล้าน4หมื่นนะครับ แล้ววันนี้ก็ลดลงมาเหลือล้าน3แสนไอ้30,000นะครับ ขออภัยนะครับล้าน30,000นะครับ นั้นเราก็ไปดูกันนะครับ ว่าจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ เข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นนะครับ ถ้าเราเอาเส้น200วันขึ้นมาดูนะครับ เอ๊ะก็คือเส้น ดูค่าของมัน ถ้ามันยืนอยู่เหนือเส้น200วันได้นะครับ มันก็จะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเอาตัวที่เป็น Bollinger Band ออก ตัวนี้มันแบ่งข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะอนุญาตชี้ให้ดู คือ Bollinger Band นะครับ3เส้นนี้นะครับ มันแบ่งครึ่งมันอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นมันจะ sideway อยู่ด้านนี้นะครับ จะมีโอกาส sideway ไปทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ เราดูจาก Bollinger Band เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอา Bollinger Band ออกนะครับ ที่เราต้องเอาออกเพราะว่า แอปเขาบังคับให้เราใช้ indicator แค่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเอาตัว moving average simple เข้าไปนะครับ คลิกเลือก SMA เข้าไปนะครับ เราก็ปรับเป็นเส้น2ร้อยวันนะครับ เราจะได้รู้ว่า ราคาเส้น2ร้อยวันนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ เพื่อ จะมาดูว่าจังหวะของมันนั้นเป็นจังหวะดีหรือจังหวะ ยังไงกันนะครับ ก็ดูกันนะครับ เอาปรับเป็นเส้นสีขาวแล้วกันนะครับ จะได้เห็นเด่นชัด หนาๆหน่อยนะครับ ตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะเส้น2ร้อยวันนั้นโอ้โหเป็นจังหวะสวยงามมากนะครับ มันกำลังยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าราคามันกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะของมันยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ ราคาก็ยืนอยู่ ด้านบนของ linear regression ไอตัว Bollinger Band แล้วก็ยืนอยู่เหนือ linear regression ด้านบน พร้อมประจวบเหมาะกันทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสที่จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ จริงๆ การลงมาที่ตรง test ทดสอบเส้น2ร้อยวันนี้นะครับ แล้วมันก็พุ่งขึ้นมาแบบนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ดีนะครับ ที่ราคามัน คือมันจะต้อง ดีดขึ้นถ้าเกิดมันเจอจังหวะเส้น2ร้อยวันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เรา คือ ถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้เรารู้แบบนี้แหมมันต้องช้อนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดจริงๆอ่ะถ้าเกิด เราเอาเส้น2ร้อยวันมาดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นตรงนี้ราคามันต้องพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะครับที่ราคา 908,000 เราก็ได้กำไรนะครับ ถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จังหวะนี้ก็คือเส้น2ร้อยวันมีความหมายมีความสำคัญแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเส้น2ร้อยวันมันยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันได้ราคามันสามารถยืนอยู่ได้พยุงอยู่ได้ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป และทีนี้กรอบ linear regression เนี่ยค่อยๆขยายออกนะครับ มันจะค่อยๆขยายออกและขยายขึ้นนะครับ ราคาก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากแกน sideway down เป็นแกน sideway up ขึ้นไป ก็จะทำให้ท่านนักลงทุนนั้นทำกำไรต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสญาณของตัวนี้ก็คือว่ายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เราจะต้องดูสัญญาณของ MACD นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา indicator ที่เรียกว่า MACD เข้ามานะครับ โดยลบตัวเส้น2ร้อยวันออกก่อนนะครับ แหม ลบออกไปเลยนะครับ ดูทีละตัวไปนะครับ เอา MACD เข้ามาหรือความแตกต่างสอดคล้องกับค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ เพื่อดูจังหวะของเขาว่า มีความสอดคล้องกันยังไงนะครับ โดยปรับ MACD ให้เป็นสีขาว เป็นเส้นหนา สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวเส้นสีแดงให้หนาขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้เห็นเด่นชัดกดตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของ MACD กลับเป็นชี้ขึ้น แสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไปต่อนะครับ MACD นะครับชี้ขึ้นนะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปต่อ และตัวนี้นะครับถ้าเส้น RSI ยืนอยู่เหนือ 50 นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 60-70 นะครับ RSI ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็น overbought พอดี มันขึ้นไปที่ 70 พอดี ก็แสดงว่าต้องขายนะครับ ถ้าตรงนี้อยู่ที่ประมาณ RSI 70 นะครับ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องดูก็คือตัว RSI นะครับ ก็เอา RSI เข้าไปดูว่ามันถึงจังหวะที่ต้องออกหรือยังหรือยังไงนะครับ เอา RSI เข้าไปดูนะครับ คือมันจะต้องดูทีละอย่างทีละอย่างนะครับ RSI นะครับก็คือตัวนี้นะครับ RSI เข้ามานะครับ ก็ มันยังไม่เกิน overbought นะครับ มันยังคงเป็นจังหวะ sideway ออกด้านข้างสำหรับ RSI นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังคงมีโอกาสทำกำไรได้ต่อไปนะครับ ถ้า RSI นี่ชี้ที่เส้น 70 นี่นะครับต้องออกนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่เจอที่เส้น 70 มันจะ sideway down ลงมาทันทีนะครับ มันก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาถ้าเกิดขึ้นไปชน RSI มันต้องโค้งลงนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว MACD มันยังคง sideway up ขึ้นไป ถือว่ายังคงเป็นจังหวะทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ MACD นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดทุนก็ จ้องจังหวะแล้วก็ทำกำไรถัดไปนะครับ ก็ถือว่า ยังคงมีกำไรแล้วก็ ถ้าเกิดท่านไม่รีบท่านก็ปล่อยให้มันทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ จนกว่า MACD หรือ MACD ชี้ลงนะครับ ถ้า MACD ชี้ลงเมื่อนั้นค่อยขายนะครับตอนนี้มันยัง MACD ชี้ขึ้นแบบนี้ ก็ยังคงต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้า MACD ชี้ลงเมื่อไหร่นะครับ ต้องรีบขายในจังหวะที่มันชี้โค้งลงนะครับเพราะนั้นท่านลงทุนก็รอดู MACD ให้ดีนะครับถ้า MACD เป็นทางลบก็ต้องรีบขายนะครับ ถ้าเกิดยังคงเป็นทางบวกเราก็ปล่อยให้มัน ไซด์เวย์ไปทางด้านข้างก่อนนะครับ ราคามันจะขึ้นลงตามจังหวะของ RSI นะครับ RSI มันจะขึ้นจะลงไม่เป็นไรนะครับ RSI ชี้ขึ้นชี้ลงไม่เป็นไรแต่ว่าตัวถ้า MACD ชี้ลงเมื่อไหร่นะครับก็ถือว่า ต้องขายออกเมื่อนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือแนวทางของ BTC นะครับที่เป็นค่าเงินบาทนะครับ ทีนี้เราจะไปดู BTC ที่เป็น USD ซึ่งเป็นตัวนำของราคานะครับ จะรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงอย่างไรนั้นเราก็มาดูที่ตัว BTC นะครับตอนนี้ BTC ยังเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปของ MACD ราคาก็ยังคง Sideway ขึ้นไปนะครับถึง Sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องถือเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งขายนะครับถ้า MACD หักหัวลงเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่อยขายนะครับถือว่าตอนนี้ยังคงเป็นขาบวกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ กัดฟันทนถือต่อไปนะครับ มาที่ Luna นะครับ Luna นะครับเป็นค่าเงินบาทเป็นอย่างไรบ้าง MACD ยังคงเป็นจังหวะกำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับเห็นไหมครับว่าเขากำลัง sideway ขึ้นไปที่เส้น zero เมื่อไหร่มาอยู่ที่เส้น zero เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับราคาจะกระโดดพุ่งขึ้นมานะครับที่ 0.25 หรือ 0.23 นะครับราคาก็จะเด้งกลับขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ถ้า RSI หรือ จังหวะ อาจจะพุ่งชนเส้น2และวันก็ได้นะครับถ้าในจังหวะระหว่างนี้เส้น2และวันอาจจะอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูเส้น2และวันกันนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เราคาดคะเนจากเส้น2และวัน เราก็เอาเส้น2และวันเข้าไปดูนะครับ เส้น2และวันซึ่งมีความสำคัญนะครับเราดูด้วย เราต้องดูเป็นนะครับ จังหวะของเส้น2และวันนะครับ ก็ใส่เปลี่ยนจาก9เป็น200นะครับ200วันนะครับ แล้วก็ใส่สีขาวให้หนาขึ้นไปหน่อยจะได้เห็นเด่นชัดนะครับ กดตกลงนะครับเส้น2และวันยังอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้า ราคาของเส้น2ร้อยวันดูดคือถ้ามันอยู่ด้านบนมันจะดูดราคา ของลูน่าค่อยๆเข้าไปหากันนะครับมันจะค่อยๆไหลเข้ามา แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปหากันดูดขึ้นไปนะครับ เส้น2ร้อยวันอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ราคามันจะไปแตะกันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ มันเริ่มย้ายราศีออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาต่างๆก็จะเริ่มดูดีนะครับ ก็ เท่าที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับว่าจังหวะของ ราศีใดนะครับราศีเมษราศีมีนนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ ลืมตาอ้าปากได้นะครับหลังจากที่ราศีเคลื่อนย้ายนะครับเราก็ฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ ท่านก็ต้อง หาทางนะครับค่อยๆเอาเงินเข้าไปเพื่อสะสม กระเป๋าของตัวเองนะครับราคาก็จะค่อยๆถีบกำไรให้กับท่านนะครับก็จะโยนกำไรให้กับท่านนักทุนเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่เรานำเรียนให้ท่านนั้นพอจะเข้าใจได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดท่านเข้าใจแล้วก็มีความคิดเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันก็อาจจะทำกำไรได้นะครับคืออย่าคิดสั้นๆนะครับต้องคิดกว้างๆคิดไกลๆยังไงซะก็ลงทุนหรืออดออมเก็บออมไว้จะดีกว่านะครับ แม้ว่าบางท่านก็บอกโอ้ยอย่าไปเชื่อมันเลยมันอย่างงู้นอย่างนี้ มันเห็นมาตั้งกี่ครั้งแล้วมันลงมากี่ครั้งแล้วเนี่ยไอ้ลูน่าเนี่ย คือ เราจะ ถ้าเกิดท่านดูคลิปของเราเราก็จะเห็นว่า เราบอกให้ขายท่านก็ต้องขาย เราบอกให้ซื้อท่านก็ควรซื้อนะครับเพราะจังหวะของเรานั้นดูจาก MACD นะครับเราไม่ได้มั่วๆนะครับเราดูจาก MACD นะครับถ้ายืนยันจังหวะ MACD บอกว่าซื้อเราต้องซื้อนะครับถ้า MACD บอกว่าขายเราก็ต้องขายตามจังหวะของ MACD นะครับ ก็ เราจะต้องมีวินัยนะครับแล้วเราก็ ไม่ควรที่จะออกนอกลู่นอกทางเพราะฉะนั้น ต้องเชื่อ MACD นะครับทุกท่านครับต้องมีความเชื่อใน MACD ว่า เขาบอกจังหวะอะไรเราก็ต้องทำตามประมาณนั้นนะครับสำหรับ MACD นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจังหวะของมันก็ค่อยๆบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆใช่ไหมครับเมื่อบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆก็ เดินทาง สะสมนะครับ สะสมใบบุญสะสมพลังบวกขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปตอนนี้มันเป็นขาลงครับใช่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันกดลงนะครับแต่ว่าเราอย่าพึ่งออกหรือว่าอย่าพึ่งตกใจไปนะครับไม่ใช่ว่าลงแค่นี้แล้วเราตกใจ เราต้องดู time frame ใกล้ๆตัวของมันก่อนนะครับอย่างถ้ามันลงแบบนี้ใน1ชั่วโมงจะเป็นอย่างไรกด time frame 1ชั่วโมงดู แสดงว่า ราคาของมันยังคง sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ MACD เห็นไหมครับ MACD ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ time frame 1ชั่วโมงราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ราคาของ1ชั่วโมงถัดจากนี้ไปยังไม่น่ากลัวนะครับยังคงจะต้อง เหมาะในการเก็งกำไรได้นะครับ 1 ชั่วโมงมันยังคงจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วถ้า time frame 2 ชั่วโมงล่ะ จะเป็นอย่างไรนะครับ time frame 2 ชั่วโมงก็ ดูเหมือนว่าจะย่อตัวลงมาอีกเป็นขั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ต้องอดทนกันหน่อยนะครับ รอจังหวะให้มันค่อยๆ ดีดกลับขึ้นมาของ MACD นะครับ ตัวนี้ก็ท่านก็ลองพิจารณาได้นะครับว่าเราจะซื้อหรือเราจะขายดีนะครับ3ชั่วโมงข้างหน้าเป็นอย่างไร ก็ยังคง sideway down เพราะฉะนั้นใน 3 ชั่วโมงหน้าก็อาจต้องอดทนนะครับ ท่านก็ต้องหาเงินเข้ามานะครับ อันนี้ก็คืออันนี้ 4 ชั่วโมงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น 4 ชั่วโมงยังคงโอกาสของ 4 ชั่วโมงยังคง sideway ขึ้นไป และมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ก็อดทนกันต่อไปนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราก็ย่อดู time frame แต่ละ time frame นะครับ จนกว่าที่เราจะพึงพอใจหรือเราอันไหนก็จะทำให้เราสบายใจได้นะครับ อันนี้ time frame 30 นาที มันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า 30 นาทีถัดไปก็จะค่อยบวกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือว่า ไม่ได้หาเพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับ แต่ว่าดูเทคนิค ดูทิศทางของราคาแล้วมันน่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับไปดูลูน่าที่เป็น USD เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น time frame 30 นาทีนะครับ ดูเหมือนว่าราคามันยังคงจะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ฉะนั้นนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเป็นอย่างไร ดูตัวนี้ 4 ชั่วโมงเป็นขาลงนะครับ เพราะนั้นอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ราคาจะย่อตัว sideway down ลงไปนะครับ และ time frame 1 ชั่วโมงล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดู time frame 1 ชั่วโมง มันยังคง sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้น ราคายังคงเสถียรอยู่ทางด้านข้าง ราคายังคงไม่ปรับตัวขึ้นลงนะครับ อยู่ที่ 0.40806 นะครับสำหรับ time frame ที่เป็น USD นะครับ นี่คือจังหวะของ Luna นะครับ แล้วถัดไปไปดู IOST เป็นอย่างไรบ้าง IOST ก็ ดูเหมือนว่าจะดีดกลับขึ้นมาตามจังหวะของ MACD เพราะฉะนั้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นบ่งบอกว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นยังมีโอกาสที่ sideway ออกด้านข้างไปที่ 27 บาทนะครับ ไม่ใช่ 27 บาทนะครับ เป็นที่ 0.27 นะครับ คือลืมใส่ศูนย์ข้างหน้าไปนะครับ ใจก็อยากจะแหมมีราคาบวกอย่างมากเลยนะครับสำหรับ IOST ลุงก็ ลุ้นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เอาเงินออกไปหมดแล้วนะครับ ไปไว้ที่ลูน่านะครับตั้ง 500 บาทนะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่เป็นโอกาสที่กำลังทำเงินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดู ลูน่ากันนะครับ ไปดูจังหวะของลูน่ากัน กลับเข้ามาดูนะครับในกระเป๋าของลุงอย่างที่บอกก็คือซื้อไว้ 500 บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 446 บาทนะครับ ก็ ยังชื่นใจยังคงไม่ขายนะครับ ก็ยังรอกำไรนะครับ กำไรก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าได้ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสัก เสมอตัวที่ 500 บาทนะครับ ก็ อันนี้ก็คือ เล็กๆน้อยๆนะครับ ลุงก็ คือมันเป็นที่ลุงสะสมเอาไว้นะครับ ในราคาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ พยายามค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ว่าเราจะเก็บแล้วก็สะสมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลง ไม่ตายตัวนะครับ การเก็บนะครับ การเก็บออม ถ้ามีเราก็เก็บ ถ้าไม่มีเราก็ขาย ขายก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินตามจังหวะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณสำหรับท่านที่กรุณาเห็นใจ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วก็โดเนทเข้ามาก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ